ถึงแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่าน โปรดให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นกับขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ด้วยความรักของพวกคุณ วาตารุเอนโด The Duel King นี่คือชายที่เป็นแชมป์แห่งการดวลประจำศึกบุนเดสลีกาสองปีซ้อนนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีสถิติที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับว่าวาตารุเอนโดนะครับมีสถิติในการดวลชนะคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของศึกบุนเดสลีกาครับโดยมีการดวลชนะไปทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างลูคัสโฮเลอร์นะครับของไฟบัวนะครับที่ทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง และอันดับ สาม ในเวลานั้นก็คือจูดเบลลิงแฮมครับที่ทำได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ครั้ง สถิติในการเล่นเกมรับของวาตารุเอนโดนะครับมันโดดเด่นถึงขนาดที่ว่านิตยสารไทม์เนี่ยต้องออกมาขนานนามให้เลยนะครับว่านี่คืออัจฉริยะชาวอาทิตย์อุทัยชายผู้พิชิตเกมรุกแห่งศึกบุนเดสลีกา The Duel King วาตารุเอนโด ชายคนนี้เป็นนักเตะที่นึกจะแย่งบอลจากใครเขาก็สามารถทำได้ และบอกเลยว่าการจะแย่งบอลคืนจากพี่แกนั้นนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเช่นกัน ณช่วงเวลานึงนะครับที่อนาคตของไคเซโดเกิดคำถามขึ้นนะครับว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับกับไบรตันนะแฟนๆของไบรตันนะครับก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับว่าถ้าเกิดทีมจะต้องเสียไคเซโดไปเนี่ยจงไปเอาชายคนนี้มาเดี๋ยวนี้ เขาคือ The Duel King แห่งศึกบุนเดสลีกาชายผู้เป็นกัปตันแห่งสโมสรสตุตการ์ดนี่คือโคตรกองกลางตัวรับอันดับหนึ่งของลีกต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดพี่ตีไม่ปล่อยของออกมามากขนาดนี้จนถึงขนาดที่ว่าแฟนๆลิเวอร์พูลอย่างพวกเราเนี่ยเกิดการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าเฮ้ยรู้นะว่าเก่งอะแต่มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะไม่คิดไม่มีใครคิดนะครับว่าพี่ตีจะเก่งขนาดนี้เอาจริงๆ ตัวผมเองก็เลยเกิดการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะครับจนไปสืบหาข้อมูลเก่าๆของพี่แกเข้ามาดูจนกระจ่างแจ้งเลยครับว่าของจริงครับลิเวอร์พูลได้ของโคตรดีครับบอกเลย ปิดท้ายกันด้วยบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอนโดได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทม์นะครับการที่ได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นมันคือฝันที่เป็นจริงของผมครับแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฮะมันเป็นเพราะว่าผมนั้นทำงานหนักมากๆเลยผมต่อสู้มาอย่างยาวนานมากๆจริงๆครับกว่าผมจะได้มาอยู่ในสโมสรที่ผมใฝ่ฝันมากอย่างลิเวอร์พูลณเวลานี้ครับคว้าสี่แชมป์กับลิเวอร์พูลให้ได้นะพี่แฟนๆหงแดงเอาใจช่วยแต่ถ้าสี่ตึงมือไปขอสามก็พอพี่สองก็เอาแล้วตอนนี้